เออดีเจ้าคนทันเริ่มดีมันเอ่ยชื่อกากีพระยาครุฑตะลึงไปเลยเออต่อไปที่คนทัน
เออ รื่นรื่นชื่นกลิ่น พี่จำได้ เหมือน เมื่อไปรวมพิรมสมศรี ยังสถานวิมานชิมพลี กลิ่นสาบสวงพี่ไม่เว้น วาย นี่จ้าเอ๋ยจากเชยมาเจ็ดวัน กลิ่นสุขันธรสรื่นก็เหือด หาย หรือว่าใครแนบน้องประคองกาย กลิ่นสายสวัสดสาบอุรา มา
<laughs> อ้าวท่านยังไงไม่เดินสกาล่ะตะลึงฟังจากคนทันเพลินซะแล้วเดินสิท่านเดิน
เอ้ย พญาราชเวนไตได้สดับ สำเนียงขับกล่าวกลิ่นคณิต ทาง ประหลาดจิตพิสดูคนทัพา จินตนานิ่งนึกคนึง ใน เออชะไหนไอ้นี่จึงกล่าวกลอน ถึงกลิ่นแก้ว ดังซ้อนมาเสียบ ใส่ ชุนโกรธแล้วระงับดับไว้ จงฟังไปให้รู้ ในเรื่องความ เจ้าคนทันนี่มันยังไงเอาเรื่องกากีมาพูด กากีจะอยู่ถึงฉิมพลี น้ำมาอย่างมันนึกจะรู้มันยกเมฆสมัยนี้นะมันยกเมฆกันเก่ง
เอ๊ยยังไงสหายเรายายไม่เดินสกานะมาถึงตาของท่านแล้วหรือว่าชอบเพลงของคนทันอ้าวเจ้าคนทันขับต่อไปสหายของข้าชอบเพลงของเจ้า <laughs> เออเจ้าร้องดีในวะ ร้องไปร้องไป
เอ้ ย นาดเวนเจนแจ้งในที่โกรธจึงเอื้อนโอดคำขับกระยับ ยามโอว่าแก้วการดาพงางาม ยามนี้เจ้าจะนิ่ง อนาถ องค์